เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเค้กโรลเบอร์รี่น่าทานมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับจาดีในรายการ I am Jadee ค่ะ วันนี้เราจะมาทำ berry cake roll กันเป็นเค้กโรลม้วนสวยๆเลยค่ะ แล้วก็ใส่เบอร์รี่เข้าไปตามชอบเลยจะเป็นสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่ก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ส่วนผสมก็ง่าย วิธีทำก็ง่ายค่ะ ถ้าอยากจะรู้ทางวิธีทำแล้วก็ส่วนผสมนะคะ ไปดูเลยค่ะ มาทำตัวเค้กโรลกันอย่างแรกเลยจะดีมีไข่แดงค่ะ น้ำตาลทราย น้ำเปล่าค่ะ แล้วก็น้ำมันรำข้าวค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน นิดเดียวเลย นี่ไงเขาเข้ากันแล้ว ตามด้วยร่อนแป้งเค้กลงไปเลยค่ะ ผงฟูค่ะ ผงวานิลาค่ะ แล้วก็ร่อนได้เลย ร่อนให้เข้ากันหมดแล้ว คราวนี้เราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันก็เรียบร้อยในส่วนแรกค่ะ คนเข้ากันแล้วแบบนี้ค่ะ จะดีจะพักส่วนนี้เอาไว้ แล้วก็ไปดูส่วนของเมอแรงกัน มาเริ่มทำเมอแรงค่ะ ก็ใส่ไข่ขาวลงไปเลย สูตรนี้ง่ายมากๆนะ เพราะว่าจะดีจะใส่ทุกอย่างเลย น้ำตาลทรายก็ใส่ลงไปเลย ครีมออฟทาท่าจะดีก็ใส่ไปเลย สุดท้ายแป้งข้าวโพดทำให้เขาคงตัวได้นานขึ้นก็ใส่ไปเลยอีกเหมือนกัน ง่ายมากอันนี้แล้วก็ตีให้ส่วนผสมเข้ากันตั้งยอดเกือบแข็งค่ะ ไม่เอาแข็งนะ เอาแค่เกือบแข็งก็ใช้ได้เลย ให้ดูว่านี่จะดีเอาขนาดนี้ เอายอดที่ไม่อ่อนมากแล้วก็ไม่ถึงแข็งนะคะ เกือบแข็งค่ะ คราวนี้จะตัดฟองอากาศทำให้ตัวเมอแรงเนี่ยเขานิ่มขึ้นเขาเรียกว่ามีฟองอากาศน้อยลงด้วยการเปิด speed เบอร์1พอ แล้วก็หมุนประมาณสัก 20-30 วินาทีค่ะ ก็ใช้ได้เลย โอเค เรียบร้อย มาดูเนื้อของน้องดีกว่า นี่เขาจะออกมาเป็นแบบนี้ นี่ตักขึ้นมาเป็นแบบนี้ ไม่แข็งแล้วก็ไม่อ่อนนี่ดูยอดเขาก็ได้ ยอดเขาแบบเกือบแข็งค่ะ เราจะนำส่วนผสมที่1ที่เราทำเอาไว้ แล้วก็ส่วนผสมที่2มาผสมกัน ใส่ส่วนเมอแรงที่2ไปได้เลย แบ่งใส่สัก3ครั้งนะคะ นี่ครั้งที่1แล้วก็โฟลให้เขาเข้ากัน เราจะไม่ใช้ตะกร้อตีแรงๆแรงๆนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเนื้อเค้กเขาจะยุบค่ะ อากาศที่เราอัดเอาไว้หายไปหมดเลย ครั้งที่2เริ่มเข้ากันก็ใส่ครั้งที่3 คนให้เข้ากันค่ะ เข้ากันเนียนสวยค่ะนี่เป็นครีมแบบนี้เนียนสวยเลย คราวนี้เราจะรีบหน่อยเดี๋ยวเขายุบตัวค่ะ จะดีใช้ถาด 11 คูณ 15 คูณ 2 นิ้วนะคะ เขาจะได้แบบไม่หนามาก ม้วนได้หน่อยค่ะ แล้วก็เทลงเลย ปึ๊บ กรุกระดาษด้วยนะคะ จะได้ยกพิมพ์ออกมาง่ายๆ เกลี่ยให้แบนๆเลยค่ะ เขาจะออกมาบางเลยนะ เพราะฉะนั้นเราจะเกลี่ยเขา โอเค จะดีจะเกลี่ยทั่วๆให้บางแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เอาเข้าเตาอบนะคะ อบที่ไฟ 180 องศาค่ะ ส่วนเวลาเนี่ยอยู่ที่ 12 นาที แต่ว่าลองเช็คได้นะคะ แต่ละบ้านไฟไม่เท่ากันค่ะ สุดท้ายก็ขอไล่ฟองอากาศเขานิดนึง นี่ไงเขาจะมีฟองอากาศขึ้นมา โอเค เอาเข้าเตาอบกันค่ะ เอาสุกออกมาแล้วค่ะ สีสวยมากเลย เดี๋ยวจะเดียวออกมาแล้วก็พักให้เย็นแล้วค่อยมาทาครีมกันนะคะ ทาดา ตอนนี้พักไว้ประมาณสัก 10 นาทีอะค่ะ เขาก็เย็นขึ้นมาแล้ว ตอนนี้เป็นเหมือนคล้ายๆจะอุณหภูมิห้องแล้วค่ะ อุ่นน้อยๆ ใช้ได้แล้ว ครีมที่ทาไปจะได้ไม่ละลายค่ะ กับเมื่อกี้จะดีใช้ฝาปิดเอาไว้นะ ครอบเอาไว้ ไม่งั้นถ้าเราเปิดทิ้งไว้ 10 นาทีหน้าเขาจะแข็ง เดี๋ยวตอนม้วนแล้วเขาจะแตกค่ะ คราวนี้เราก็มีวิปครีมบีบลงไปเลย เดี๋ยวจะดีบีบแล้วก็ปาดให้ทั่วเลยค่ะ แล้วก็ค่อยไปดูขั้นตอนต่อไปกันนะคะ โอเค ปาดครีมเสร็จแล้ว คราวนี้ค่ะ ของจะดีจะทำเป็น mix berry หรือว่าใครชอบแบบไหนได้เลยนะ จะม้วนเป็นครีมเฉยๆก็ได้ แต่ของจะดีมีเป็น แยมเชอร์รี่ วันนี้จะดีใช้เป็นแยมเชอร์รี่ แล้วก็ใส่ให้ทั่วเลย โอเค นี่ ทาทั่วแล้วของจะดีเป็นเชอร์รี่ น่าทานมากตอนนี้ แล้วคราวนี้ค่ะ เราจะเริ่มหมุนกันนะ พอเสร็จปุ๊บก็จัดทรงหน่อยค่ะ แล้วก็เราจะแรปพลาสติกเขาจัดทรงให้สวยๆกันนะคะ เป็นทรงที่ชอบก่อนนะ แล้วก็แรป ด้านข้าง ด้านข้าง แล้วคราวนี้ค่ะ เราจะเอาเข้า แช่ในตู้เย็นค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง 40 นาทีค่ะ ให้เขาเซ็ตตัว แล้วเดี๋ยวกลับมาดูอีกทีนึงตอนหั่นนะคะ พักไว้ครบ 30 นาทีเรียบร้อยแล้วค่ะ ของจะดีน่าจะเซ็ตสวยแล้วล่ะ ขอดูโฉมหน้าน้องหน่อยนะจ๊ะ ปั๊บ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  ทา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 น ทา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 นว้าว อุ๊ยน้องน่ารักน้องน่ารักน้องน่ารัก น้องน่ารักมากออกมาลูก ออกมาออกมา ฮึบโอ๊ยตายแล้วน้องน่ารัก แล้วก็มา หั่นดูกันดีกว่า ว้าวอุ้ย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 ด้านข้างเห็นเลยอะว่าเป็นแบบ เห็นเป็นแยมสตรอเบอรี่วนๆ เห็นเป็นแยมสตรอเบอรี่วนๆแล้วเนื้อเค้กเขาดุ๋มดุ๋ยมากเลยดูสิ นุ่มมากเลยเดี๋ยวเรามาแต่งเค้กกันนะคะ ใส่ครีมกันค่ะนี้ก็ตามชอบกันเลยนะ ของจาดีทำเป็นครีมเบอร์รี่ค่ะ แล้วก็แต่งด้วยตระกูลเบอร์รี่กันจะดีมีเชอร์รี่ก็สตรอเบอรี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เค้กโรลเบอร์รี่ค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจาดีขอตัวไปทานนะคะ แล้วเมนูหน้ามาลุ้นกันเมนูอะไรค่ะ ลองทำกันดูนะคะ บายค่ะ